เดือนพาชมความงามของดอกไม้พี่น้อง พี่น้องยายเดือนพาเบิ่งหมึกแตงกิ่งยายเดือนพี่น้องมึงนะ แตงกิ่งยายเดือน น้อยแล้ว เอ้ย ดอกเต็มเลยพี่น้องมึงนะ อีกน้อยหนึ่งพี่น้อง แตงไทย เบิ่งทางนี้พี่น้องโอ้ในนี่สุกแล้วต้นนี้แม่ เหลืองแล้วโอ้ยเหลืองแล้วเหลืองแล้วนี่นี่ โอ้น้อยใหญ่อ่า ต้องต้องปิดไว้จังซี่ได้พี่น้องถ้าบ่ปิดไว้ไก่มาตอดของยายเดือนมืดได้พี่น้อง ยายเดือนต้องหาแนวมาปกไว้จังซี่ล่ะพี่น้อง ยายเดือนพาเบิ่งอีกต้นหนึ่งพี่น้อง นี่หนึ่งพี่น้อง นี่ก็กำลังจอแล้ว ผลน้อยหนึ่งคุณลุนอยู่ผลพี่น้อง อืมจะไก่บ่มาตอดของ นี่ก็ถือไก่ตอดออกมาแล้วนี่คือแม่ม <laughs> ไก่ตอดกินแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยยังเสียละ รักษายากยากพี่น้องไก่ก็ได้ ตอดกิน นี่ในนี่ยังบ่นี่สองหน่วยเลย พี่น้อง โอ้บางหน่วยกับไก่ตอดกินของยายเดือนพี่น้อง นี่ดอกดกดกพี่น้อง ดอกดกค่ะเขาพร้อมที่จะเป็นหน่วยร้ายเลยพี่น้องพี่ นี่ เป็นหน่วย เฮ้ยจังไดนอกไก่เดี๋ยวว่ามาตอดของยายเดือนพี่น้อง ไก่ตอดไปหลายหน่วยแล้วพี่น้อง ไก่ตอดแตงไทยยายเดือนไปหลายหน่วยแล้ว ทางนี้ กำลังจอยเลยพี่น้อง กำลังจอแล้ว หลายหน่วยเลยพี่น้องบางหน่วยก็ ใบเขาปิดไว้เดี๋ยวพอเห็น พี่น้อง หลายหน่วยเยอะ พี่น้อง หลายหน่วย จังได้ไก่เดี๋ยวว่ามาตอดท้องยายเดือนนะคะ ฝุ่นดอกอัน ออกไปข้างนอกระบาดในฝุ่นออกไปป้ง ดอกป้งนั่นอยู่ทางนอกฝุ่นมานี่ อืม ตะไคร้อันอยู่ทางในไก่ก็มาตอดกินได้อยู่ แต่อยู่ข้างนอกก็เมดทันแล้วพี่ไม่หนึ่งพี่น้อง อืมบ้านสุกนี่ นี่พี่น้องไม่หนึ่ง
เอาไว้มันไปตอดเด้
หน่วยดกคักเลย
เอาไว้ไปตอดบ่ได้ดอกนี่
เออ แม่น อ่ะถ้าการคลิปนี้ก็
ใหญ่ไปงุ้มใช้อีก
คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะสวัสดีค่ะ